เหตุมันเกิดตอนที่ผมกำลังเดินเล่นอยู่ในล็อบบี้ดีๆก็มีคนเชิญมานะครับเป็นแบบโหมดสร้างห้องนะครับเป็นด่านแบบเป็นโหมดแบ็คแจ็คนะฮะ ก็ทีนี้ผมก็เริ่มสังเกตตาหลังๆและเก๋มันอู้ขอบใจลูก้าที่บอกให้คือเก๋มันมาแบบมันกระโดดตัดหน้าผมอะไรนักหนาก็ไม่รู้ชอบมา sprint แย่งเนี่ยเนี่ยดูช็อตนี้เนี่ยเนี่ยเนี่ยมัน sprint ตัดเลยแต่โจเซฟมันไม่เอาผมก็เริ่มเอะใจแล้วมันมาด้วยกันเปล่าวะดูช็อตนี้ แม่งโคตรน่าเกลียดอะ sprint ตัดหน้าแล้วไปเอาหน้าต่าง <laughs> โอ้โหดูมันทำ และจุดพลิกล็อกมันอยู่ตรงนี้เว้ย ยี่สิบเอ็ดสองคนผมก็เลยอ่าเห็นลูก้ามันอยู่ตรงนี้ผมก็เลยเอาลูก้าก่อนนะ และลูก้าก็ชนะไปเพราะว่าผมจำได้ว่ามันมาบล็อกให้ผมผมก็เลยหันไปเอาเก๋แทน
ไอ้แม่
สะใจและคุ้มค่าอย่าลืมกดซับให้ด้วยนะครับ